มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับผม ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก นะครับ สำหรับฮั่งเส็ง เจาะเมื่อเช้าเจาะ เก้าห้าศูนย์เจ็ด ตรงๆบนล่างนะครับ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายมากเสียดายที่ เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดเป็นเลขคี่ขาด สามห้าห้าสาม จริงๆอยากจะใส่ คิดว่าจะใส่ เก้า กับใส่ ห้า ดันไม่เลือก เก้า ครับ ต้องขออภัยถ้าเลือก ห้า ใครลากแตกคงจะใครลากคงจะแตกนะ เสียดายมากเสียดาย ก็อย่างน้อยยังดีเนาะเจาะมาครับลุ้นกันต่อบ่ายครับ ผมทนผมทันตัวเปิดบ่าย ไม่ใช่ผมทน ผมทันตัวเปิดบ่ายที่บวกครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าสาม ครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าสาม ครับ สำหรับบ่ายเด่นสุดที่จับได้ชอบยังคงชอบ เก้า ครับ และคิดว่า เก้า น่าจะมากับ ศูนย์ แต่จะมารวมร่างกันเริ่มมาแยกบนล่าง ผมจับได้ สาม คู่ประมาณนี้ครับ เลขที่ผมจะวางถูกใจ ถ้าถูกใจท่านตามนะครับ ไม่ชอบผ่านครับ เก้าหกศูนย์แปด เก้าเจ็ดศูนย์เก้า เก้าแปดหนึ่งศูนย์ ใครได้เมื่อเช้าตรงๆบนล่างก็บ่ายเบาหน่อยแล้วกันนะครับ ร้อยมาเจ็ดครับ ร้อยมาเจ็ด เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าแปด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งบ่าย จะค้างที่ สิบห้านาฬิกาครับ ดีที่ สิบห้านาฬิกาเก้านาทีโดยประมาณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ